สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกสปิตนะคะ เดี๋ยวจะให้ทานอาหารให้ดูนะคะ ทั้ง สิบ ตัวเนาะ ก็ยังมีตามหาผู้ปกครองอีกตัวผู้ สอง ตัวแล้วก็ตัวเมีย หนึ่ง ตัวนะคะ สอบถามทาง inbox เท่านั้นนะคะเนาะก็น้องๆก็แข็งแรงกันดีนะคะ มีย้ายบ้านไปบ้างแล้วเนาะ อาหารที่ใช้นะคะ ก็โรเยนคานินนะคะ สูตร starter ตัวนี้เลยเนาะ นะคะ หาซื้อเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ถ้าตัวนี้ไม่มีนะคะ เออ สามารถใช้เออเป็นมินิป๊อปปี้ได้นะคะ ใช้ได้สองตัวนะคะ โอเคเนาะก็ตามนี้นะคะ อาหารที่ใช้นะคะ ก็จะแช่น้ำร้อนให้นิ่มนะคะห้านาทีนะคะเนาะมันจะอืดขึ้นอย่างนี้นะคะ ลูกค้าเนาะตามนี้เนาะเราก็ให้เขาทานนะคะ อ่า อ่าโอเค ให้กรงตัวนี้นะคะ ชุดนี้ก่อนนะแล้วก็มาชุดนี้นะคะ ก็ทานแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวนะคะโรยัลคานินนะคะ แล้วก็ขนมหมาไม่ทานนะคะ นมไม่ทานเนาะแต่ละที่เลี้ยงไม่เหมือนกันนะคะ เนาะก็เลี้ยงตามนี้เลยเลี้ยงแค่นี้เองค่ะ ลูกค้าไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะคะ น้องเลี้ยงง่ายนะคะ กินง่ายนะคะ เนาะอ่า โอเค เดี๋ยวจะอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะทางนี้ลูกทางนี้ข้างทางนี้ เนาะอันนี้เป็นอาหารเย็นนะคะ ทานสองมื้อนะคะ เช้าเย็นแค่นั้นนะคะเนาะ นี่ โอเค แล้วก็ปล่อยเขาทานไปเนาะ ก็กินเก่งทุกตัวนะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ปล่อยลุยเลยนะคะ เนาะก็ดูตามสีเชือกที่เลือกไว้นะคะเนาะโอเคเนาะตัวนี้สีส้มนะคะเชือกสีส้มตัวผู้นะคะ อ่า เร็วๆหน่อยเนาะเชือกเหลืองเขียวนะคะ ตัวเมียนะคะ เชือกเออเหลืองม่วงนะคะ ตัวผู้นะคะ แบ๊วแบ๊วอ้วนๆทุกตัวนะคะ เออ เชือกเขียวนะคะ ตัวเมียนะคะ แล้วก็น้องเชือกม่วงนะคะ ตัวผู้นะคะ อ่า โอเคอ่ะมาชุดนี้มั่งนะคะ อ่าตัวนี้ก่อนละกันเชือกเออ ชมพูม่วงนะคะ ตัวเมียนะคะอ่า เชือกเทานะคะเนาะเชือกเทามีสองตัวเนาะ เนาะลูกค้าจองคู่กันเชือกเทาอ่ะตัวนี้ก็เชือกเทานะคะอ้วนบึกเลยอ่ะต่อไปนะคะ เหลืองชมพูนะคะ โอเค แล้วก็เชือก เทาชมพูนะคะ โอเคเนาะ ก็แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ กินอาหารเก่งนะคะ อ่า ปล่อยทานเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ อ่า กินกันจะอิ่มแล้ว โอเคเนอะสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ทาง inbox นะคะ เนอะปล่อยลุยได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ตามนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวปล่อยเขาทานไปเนาะ